ฮัลโหลค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ฟังก็มาอยู่ที่สนามบินซิดนีย์แล้วนะ คลิปนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวกันก่อนกลับเนาะก็คือเราจะบินจากซิดนีย์กลับไทยนั่นแหละ แต่ว่าเราจะมีแวะเที่ยวนิดหน่อยนะคะ ก็คือฟังซื้อตั๋วกับ Xiamen Air นะ แล้วเขาก็ให้ที่พักฟรีด้วย ฟังก็เลย จะไปเลโอเวอร์นะคะ เลือกเลโอเวอร์นานที่สุดเลย ยี่สิบ ชั่วโมง ฮัลโหลทุกคนขอว้ามาตอนตัดต่อนะคะ อยากเล่าเพิ่มเติมเนาะว่าทำไมเราถึงจอง Xiamen และ Xiamen คืออะไรแบบไม่ค่อยมีใครได้ยินเท่าไหร่ใช่ไหม คือมันก็ค่อนข้างใหม่เนาะฟังหาข้อมูลมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยเลยอยากมารีวิวว่าเออมันเป็นยังไงมันดีจริงไหมเผื่อใครแบบอยากจองไปเที่ยวแบบญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็มีนะ หรือว่าจะไปพวกยุโรปอเมริกาอะไรเงี้ยแล้วคือค่าตั๋วมันถูกมากทุกคน คือแบบถูกจนฟังแบบ หรือมันจะไม่ดีอะไรเงี้ยนี่คือเหตุผลที่ทำคลิปนี้มาแบบให้ทุกคนดูเนาะว่ามันเออดีจริงไหม ก็ราคาที่ฟังได้นะคะ ก็ประมาณประมาณ สามร้อยเก้าสิบหก เนาะก็คือตีเป็น สี่ร้อย ดอลเนาะ สี่ร้อย ดอลซึ่งเวลาปกติถ้าสมมติเราจองพวก สกูตพวกเอ่อเจ็ตสตาร์แอร์เอเชียอะไรพวกเนี้ยมันก็คือห้าหกร้อยแล้วอะ แล้วถ้าแบบเอ่อบินตรงนี้ใช่ไหมการบินไทยจากซิดนีย์ก็ประมาณแบบหกร้อยกว่าเกือบเจ็ดร้อยอะไรเงี้ย ซึ่ง สี่ร้อยอ่ะถ้าคูณ สี่ร้อยคูณ สามสิบ เดี๋ยวขอ convert ให้นะ สี่ร้อยคูณ สามสิบ ก็อ่ะ ตกประมาณ เก้าพัน บาทเนาะ เก้าพัน บาทเนี่ยเราได้กระเป๋าหนึ่งใบเป็นกระเป๋าโหลด ยี่สิบห้า กิโล ได้ที่พัก ซึ่งที่พักเนี่ยก็ฟรีต่อเมื่อเราเลโอเวอร์เกิน สิบ ชั่วโมงเนาะ คือแล้วแต่เพื่อนๆเลือกได้เลย มันจะมีแบบเลแค่ สาม ชั่วโมงครึ่ง เลสิบห้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่วันแล้วแต่ flight ที่เราบินเนาะ ก็เลือกได้เลย คืออย่างของฟางเนี้ยก็เลือกแบบเต็มจำนวนนะคะ อยากเที่ยวให้เยอะที่สุด ก็เลยจองไป flight นี้นะ ก็ยิ่งช่วงนี้นะคะ ไปเที่ยวจีนใช่ไหม มันก็แบบเออฟรีวีซ่าด้วย แล้วเวลาเราใช้จ่ายอะไรเงี้ย มันก็เชื่อม travel card ใน Alipay อะไร คือใช้งานง่าย เราก็เลยแบบเออไหนๆก็มีเวลาว่างอะไรเงี้ย ก็เลยเออโอเคแวะพักไปเที่ยวดู ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เออมันมีโรงแรมให้จริงไหม เครื่องบินมันดีไหม แล้วก็ได้เที่ยวอะไรบ้างนะคะ ในแบบ ยี่สิบ ชั่วโมงก็เดี๋ยวไปกัน Let's go ขึ้นมาแล้วนะคะ ระยะ legroom ก็ normal นะ ได้อยู่ปกติไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ มีจอทีวีรีโมท ผ้า ผ้าห่ม หมอน น้ำดื่มให้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่อง เดี๋ยวจะมารีวิวอาหารอีกทีว่าเป็นยังไง อาหารเสิร์ฟแล้วนะคะ น่ากินอยู่นะ เค้กช็อกโกแลตผลไม้ และอันนี้ฟังเลือกเป็น noodle มา เขามี noodle of fish ดูซิ noodle เป็นยังไง อุ้ยน่า eat อยู่นะ อ่ามันก็คือ noodle ปลา แต่เหมือนคนข้างๆเขาได้เป็นหมูนะ โอเคอยู่ not bad เดี๋ยวชิมกัน แต่ว่าดีอยู่นะ มี Wi-Fi ให้เล่นด้วย แล้วก็มีหนังให้ดูนะคะ ตอนนี้ฟังดูเรื่องวองก้าอยู่นะ หนังใหม่อยู่นะ โอเค selection เยอะอยู่ เดี๋ยวไปกินข้าวดูหนังกัน มื้อที่สองมาแล้วค่ะ เป็น pork potato แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนคีนัวกับอะไรสักอย่าง ก็เค้ก เค้กอันเมื่อกี้ก็อร่อย อันนี้ก็น่าจะอร่อย ของหวานดีอยู่ มีรสชาติ กินก่อนนะครับ ตอนนี้ฟังก็ลงเครื่องมาแล้วนะคะ ผ่านทุกอย่างมาแล้วเนาะ ก็ง่ายๆเลยลงเครื่องมาเขียนใบ arrival card ผ่านตมรับกระเป๋าต่างๆให้เรียบร้อยเนาะ ออกมาก็เลี้ยวขวานะคะ ก็จะมาเจอตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนแบบเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์อะไรเงี้ย ชื่อว่า Transit Accommodation นะคะ ก็เดี๋ยวมาต่อคิวรับห้องกัน คนเยอะอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยมาตามที่เขาบอกว่าเป็น transfer lounge อะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีเคาน์เตอร์แบบนี้ รอ นี่นะคะคือโรงแรมที่ฟังพักคืนนี้เนาะ เหมือนมันจะมีหลายโรงแรมนะ ของฟังมันเขียนว่าเบอร์ห้าในใบอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวเข้าไปกันว่าจะเป็นยังไง ได้ห้องมาแล้วก็ดีนะคะ ห้องใหญ่อยู่เป็นเตียงแบบนี้ น่าจะเป็น king size แล้วก็เป็นห้องน้ำ pretty nice pretty good ตอนที่มาจากสนามบินนะคะ เขาก็มีรถบัสมาส่ง แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามี free breakfast แต่ว่าขากลับไปโรงแรมก็ต้องเอ่อเรียกแท็กซี่เองก็ประมาณนั้น แต่ก็ดีนะ ห้องดีขนาดนี้ก็พอใจแล้วอะโอเค เดี๋ยวฟังไปเคลียร์สัมภาระก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกุกกุกกิกกัน ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มเนาะ ก็คือความจริงอะกินข้าวบนเครื่องมาแล้วตั้งสองมื้อนะ แต่ก็อยากไปเดินเล่นหาน้ำหาชานมอะไรกินเนาะ ไหนๆก็มาจีนแล้ว แต่แบบทุกคนเมื่อกี้ขึ้นไปใช่ปะต้องเปลี่ยนเสื้อด่วนเลยคือร้อนมากเหมือนจะตายตอนที่แบบใส่ hoodie มาจากบนเครื่องอะ คือแบบเหงื่อโซกคือไม่รู้ คือร้อนกว่าไทยอีกมั้ง ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้กลับไทยนานแล้ว แต่ว่ามันแบบ humid อะแล้วมันแบบ ร้อนมากจะบ้า นั่นแหละ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะคะ คืนนี้ นี่เหมือนจะมีห้างตรงปากซอยโรงแรมนะคะ เดี๋ยวว่าจะไปตรงนั้นกัน ตอนเมื่อกี้นั่งรถบัสผ่านเห็นมีเฮทีด้วย อยากกินเฮทีมาก นี่ไงที่เราอยากกิน อึ้งไปเลยปะ อ่านไม่ออกสักตัว ก็คือต้องใช้ Google Translate นะคะ แล้วก็ชี้ชี้รูปเอา ฉันก็สั่งได้นะ นี่ก็ได้มาแล้ว ฟังใช้เอ่อ Travel Card ของ YouTrip นะคะ ลิงก์กับ Alipay ก็ใช้ได้ เดี๋ยวรอว่าจะเป็นยังไง ได้มาแล้วนะคะ สมใจอร่อยมาก อยากได้อยากกินมาตั้งนานแล้วนะคะ เป็นองุ่นม่วงปั่นเนาะ แต่ว่าไม่ได้ครีมชีสข้างบนอะไม่รู้สั่งไม่เป็น ไม่มีรูปให้ชี้ด้วยก็เลยได้มาแบบนี้ก็ดีใจแล้ว <laughs> หลังจากที่ทุลักทุเล Google Translate ชี้ๆแปลๆนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ฟังก็เดินเล่นมาเรื่อยๆแหละ แถวนี้ฟังเห็นมันมีแบบ ตลาดข้างทางเต็มเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปเดินดู นี่แหละ นี่แหละ มาเป็นรถเข็นเลยแบบนี้แหละ แต่ไม่รู้เขาจะรับ Alipay ฉันไหมเนาะ ไปเดินกัน Oh my god Night Market ของแท้ มีแบบ บ่อกุ้งบ่อปลา แล้วก็เป็นแบบโต๊ะเรียงๆกินอาหารกันเต็มเลย นี่มีน้องปลาด้วย เดี๋ยวฟังจะพยายามหาหมุดปักให้นะทุกคนคือใน Google Map คือบอกอะไรไม่ได้เลย แล้วฟังก็เดินมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้จะแปะชื่อไว้ให้เผื่อใครแบบพักที่เดียวกัน ตอนที่มาทรานสิตนะคะ จะได้มาเดินเล่นด้วย แกตรงนี้ feel เยาวราช feel อะไรมาก มีแบบร้านอาหารแล้วก็เป็นแบบโต๊ะโต๊ะแล้วตรงนู้นก็เป็นเห็นไหมตู้ปลาตู้กุ้งอะไรอย่างงี้ happening สุดๆ กลับมาที่ห้องแล้วนะคะทุกคน ร้อนมาก จะตายเอาคือแบบฟังออกไปประมาณชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงคือแบบเหงื่อท่วมตัวทุกคนคือแบบ <sighs> จะเป็นลมแต่ว่าก็ยัง manage ที่จะไปซื้อหม่าล่ามาได้นะคะ หมดนี่ราคา ห้าสิบแปด หยวน มันตัดบัตรไทยฟังไปประมาณเกือบสามร้อยนะ ไม่รู้โดนโกงเปล่าแต่ว่าก็นั่นแหละกระจายรายได้สู่สังคมนะคะ คือแบบกินก่อนแล้วกัน ทำไมมันหดเหลืออันจ้อยเดียววะหม่าล่าปะเนี่ยแปลกๆว่ะ เอาจริงเลยนะ คืออุปสรรคหลักเลยคือเราพูดภาษาจีนไม่ได้แล้วเขาก็ไม่เข้าใจเรา มันก็เลยแบบ ยากนิดนึง คือที่จริงมีหลายร้านที่ฟังอยากลองกินแต่แบบ เออเขาไม่เข้าใจเราอะไรเงี้ย แล้วก็ฟังก็กลัวว่าแบบเขาใช้ travel card ไม่ได้แบบแตะ Alipay ไม่ได้อะไรเงี้ย อืม บางร้านที่มันเป็นแบบรถเข็นจริงๆอ่ะ ก็เลยแบบ ไปร้านที่แบบเช็คว่าแบบเออจ่ายอันนี้ได้ใช่ไหมอะไรอย่างงี้ก่อน ก็นั่นแหละ อันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อน เพราะว่าร้อนจะตายเอา คือ เกือบเป็นลมของแท้นั่นแหละเดี๋ยววันนี้ก็กินนี่เสร็จ อาบน้ำนอนแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะร้อนขนาดวันนี้หรือเปล่า ก็แอบคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะแค่กิน breakfast โรงแรมลงไปสนามบินเลย คือฟังมี flight อีกทีสองโมงนะคะ ก็นั่นแหละ คิดก่อนแล้วกัน ตอนแรกกะจะไปเดิน เห็นรีวิวมาเขาบอกว่ามันมีแบบถนนตลาดใกล้ๆแบบริมทะเลอะไรเงี้ย ไม่รู้จะเป็นไง ค่อยว่ากันนั่นแหละ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊าย Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เรามีเวลาอีกประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ในการเที่ยวที่นี่เนาะ ฟังก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวไปเที่ยวที่แบบไม่ไกลมากนะคะ มันชื่อว่า ชาโบเวล something เนาะ มันแบบเหมือนเป็นเมืองที่แบบ อยู่ใกล้ๆน้ำใกล้ๆทะเลหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนั่งรถไปประมาณ สิบห้า นาทีเลยประมาณนี้ แต่ว่า เราจะนั่งรถไฟไปนะคะ เที่ยวแบบ local เวลาก็คือหน้าปากซอยมันมีแบบสถานี metro พอดีก็เลยว่าแบบเออเดี๋ยวนั่ง metro ไปตรงนั้นแล้วก็ไปเที่ยวกันนะคะ Let's go นี่นะคะมาซื้อตั๋วกันนะ ยังดีนะ metro มีภาษาอังกฤษ กดภาษาอังกฤษได้แล้วก็ฟังนั่ง รายวันนะคะ จากตรงนี้ไปตรงนี้ นี่ price หนึ่งคนแล้วก็จ่ายด้วย Alipay ได้เลย ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญ metro แบบนี้เหมือนบ้านเรานั่นแหละ สามหยวนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟกันตื่นเต้นมาก ไปเที่ยวกันนะคะวันนี้ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแถวนี้กัน <laughs> ไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างเหมือนกัน ตรงนี้คือ art zone นะคะ เหมือนจะเป็นตลาดขายของอะไรเงี้ย แต่วันนี้ยังไม่เปิด นี่ตอนนี้ฟังออกมาเดินเล่นนะคะ เวลาประมาณเก้าโมงคือเงียบมากแบบไม่ค่อยมีร้านอะไรเปิดเท่าไหร่เลยแบบ ร้านเยอะนะ แต่ว่าแบบ <laughs> ปิดหมดเลยอะเออ ก็เลยไม่รู้ว่าแบบเขาใช้ชีวิตกันเช้าเหรอ แต่คาเฟ่มันก็ต้องเปิดตั้งแต่เช้าปะอะไรประมาณนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเดินเล่นไปเรื่อยๆแถวนี้แหละ ก็ฟังก็งงๆนะคะ ก็เดินเล่นไปเรื่อย อยากจะบอกว่า จากที่ดูมานะ Google Map ที่นี่คือตัดไปเลยใช้ไม่ได้ ช่วยไม่ได้เลย แต่ว่า Apple Map ยังพอ เดาๆทางได้นะคะ ก็ถ้าใครมาอยากดูที่ดูทางอะไรเงี้ย ก็เปิด Apple Map น่าจะดีกว่า ร้านนี้ร้านดังนะคะ ฟังเคยเห็นคนใน TikTok ชอบมาเป็นร้านกาแฟ แต่ยังไม่เปิดเหมือนเดิม ขนาดร้านกาแฟยังไม่เปิดเลยอะทุกคน มาค่ะ มาแวะกินข้าวกันร้านคุณลุงนะคะ ใกล้ๆร้านกาแฟเมื่อกี้อัสซัมโบสักอย่างหนึ่ง ดูน่ากินดี ข้าวฟรีโรงแรมไม่กินจะออกมากินข้างนอกอีก <laughs> พูดก็ไม่ได้ ชี้เอาตามคนอื่นนะคะ ก็ดูน่ากินอยู่นะ เป็นแบบเส้นๆ แล้วข้างสั่งเป็นแบบกุ้ง เป็นหมูอะไรอย่างงี้ ลองอีสก่อนว่าเป็นไง อ่ะร้อน ร้อนมาก feel ขนมจีนแต่ก็ไม่ใช่ อืม เหมือนเอาขนมจีนมาใส่ในน้ำซุปอะไรเงี้ย ได้อยู่แหละ ถ้วยนี้สิบแปดหยวนค่ะ คูณเงินไทยก็คูณประมาณคูณห้า ร้อนมากแต่ว่า เดินผ่านซาลาเปาร้านนี้นะคะ ดูคนเยอะดีเดี๋ยวแวะซื้อซาลาเปาเต้าหู้อะไรอย่างงี้ไปกินอีกดีกว่า แต่ก็นะ Google Translate เหมือนเดิมจ้ะ ยังดีที่มีรูปชี้ได้อยู่ นี่นะคะที่เราได้มาเป็นน้ำเต้าหู้แล้วก็ซาลาเปา <laughs> ตามที่คิดไว้และ Google Translate แต่ชิมมาแล้ว อันนี้มัน feel แบบ <coughs> เหมือนน้ำถั่วปั่นอะแต่มันก็ใสๆอะฟังก็เลยไม่รู้ว่ามันคิดไปเองเหรอหรือมันแบบ มันไม่ใช่น้ำเต้าหู้ไทยอะมันเป็นแบบ เหมือนถั่วบดอะไม่รู้อธิบายไม่ถูกแล้วก็อันนี้ <laughs> อันนี้พีคสุดเลยเพราะว่าอันนี้ยังกินได้ อันนี้คือ ฟังแปลแล้วมันบอกว่า pork mince ใช่ไหมก็คิดว่าแบบอืมซาลาเปาหมูสับอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันเป็นไส้แบบ ผักดองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีหมูอยู่ จิ๊กนึงก็เลยแบบเชี่ยหรือกูแปลผิดวะ <laughs> ก็นั่นแหละจอยๆค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คิดว่า เดี๋ยวน่าจะกลับแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวไปเอา กระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวต้องนั่งแท็กซี่กลับไปที่โรงแรมอีกนะคะ ร้านนี้ก็เหมือนจะดังอยู่นะคะ น้องกวางเนี่ย Luckin Coffee เห็นเขาบอกว่าเป็นแบบคู่แข่งสตาร์บัคอะไรเลยเบอร์นั้น แต่ฟังไม่กินกาแฟนะคะ ก็เดี๋ยวไปหา อย่างอื่นดีกว่า ชานงชานมอะไรอย่างนี้ ร้านขนมนี่แสนจะแบ๊วมาก อยากซื้อไอ้เค้กสับปะรดนี้ไปฝากเหมือนกันนะ แต่แบบ กระเป๋าแตกแล้วแตกอีกอ่ะ มันดูดิมันน่ารักอ่ะ เค้กสับปะรดแบบ feel ไต้หวันนะแต่แบบโอ้กระเป๋าฉันแตกแบบสุด ไหนๆก็มาจีนทั้งทีนะคะ ก็เลยว่าเออแวะเซเว่นไปซื้อของกินแวะอะไรไปชิมนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็อยู่โซนตรงนี้ค่ะ ที่แบบ คนจีนเขาชอบกินกันอะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง อ่านออกอยู่ไม่กี่คำ beef อะไรอย่างงี้ แต่เนี้ยน่าจะเป็นแบบ หูหมูอะไรอย่างงี้ป่ะกรึบกรึบไม่รู้เดี๋ยว <laughs> ลองซื้อไปชิมดีกว่า แล้วก็น่าจะซื้อแบบขนมอะไรอย่างงี้ไป นี่ฟังชอบกินอะไรแบบนี้มาก พวกแบบถุงถุงบุกบุกอะไรอย่างงี้ อันนี้หน้าตาตลกดีอะลองแล้วกัน หรือว่าจะเอาถุงเล็กดีอะ นี่ขนาดบอกว่าไม่มีที่ใส่นะ เออมีรัสโซด้วยน่ารักจัง น้องนมกระป๋องแดงที่นี่แบบน่ารักมากอะนางแต่งตัวหลายอย่างอะ <laughs> ดูดิ มีแบบชุดหนาวชุดเผ่าชุดอะไร น่ารักอะ จะกลับแล้วแต่ก็ยังจะหาเรื่องกินชาให้ได้นะคะ ไม่ใช่ชานมนะ เป็นแบบชาผลไม้ฟังอยู่ร้านชื่ออะไรอะเลเลชาสักอย่างมันดูแบบเออน่ากินดี ฟังก็เลยสั่งเป็น ชาแตงโม something ของเขามาเออตอนแรกว่าจะกินชาองุ่นเหมือนที่เฮทีแต่ว่าแบบเอออันนี้แบบมัน collab กับอานปังแมนดูน่ารักกุกกิ๊กก็เลยเดี๋ยวรออยู่นะคะเดี๋ยวเป็นยังไง ตอนนี้ฟังกำลังนั่งรถจะกลับโรงแรมเนาะทุกคนก็ใช้เวลาไม่นานเลยสิบกว่านาที ฟังเรียกรถผ่านแอป Alipay เลยนะคะ ข้างในมันจะมีดีดีเนาะเราก็เรียกรถแล้วก็ตัดบัตรผ่านในนั้นได้เลยง่ายมาก นี่นะคะ ลืมเล่าไปมันก็คือมันไม่ใช่ชานะ ฟังว่าที่ฟังสั่งมามันเป็น feel แบบเหมือนแตงโมปั่นใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็มีวุ้นๆอะไรเงี้ย ก็อร่อยดีก็เป็นแบบเย็นๆเพราะแบบอากาศร้อนมาก คือที่นี่ร้อนแบบอบอ้าวมากไม่รู้ว่าเป็นแค่วันนี้หรือว่าทุกๆวันเป็นแบบนี้คือแบบ และก็ตอนนี้ค่ะถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเรียกรถไปสนามบินกัน น่ารักอ่ะ แบบ เขาเอาตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมงคลเหรอตัวในตำนานมาทำแบบเนี้ยน่ารักอะ คิ้วอะ มาค่ะทุกคนตอนนี้ฟังอยู่ที่สนามบินแล้วค่ะเช็คอินทำอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไหนๆเครื่องเลนะคะอีก สามสิบนาทีกว่าจะได้บอร์ดก็เลย จะมาแกะขนมที่ซื้อมาชิมให้ดูเลยละกัน นี่นะคะ หมูหมูอะไร something ดีใจนะที่แบบเออเลือกที่มาแวะพักที่นี่ถึงแม้มันจะได้อยู่แค่แป๊บเดียวอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบ ยังได้เห็นบ้านเมืองได้เห็น culture อะไรของเขาอะไรเงี้ยอุ๊ยมันแยกเป็นแพ็คเล็กๆด้วยว่ะดีจัง แบบ <laughs> คนที่นี่คืออยากทำอะไรทำของแท้คืออยากเลี้ยวรถตรงนี้เลี้ยวอยากข้ามตรงนี้ข้ามสุดๆค่ะแบบ โคตรจีนเลย แบบอันนี้เป็นครั้งที่ อืม อร่อยเนี่ยว่าแบบ กรุบๆอืมเผ็ดอะ อืมแต่อร่อย อืมจะบอกว่าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สองที่ฟังมาจีนแล้วแหละแต่ว่า ครั้งล่าสุดที่มาก็ <laughs> นานมากแล้วไม่อยากจะนับเลยอยู่ประถมประมาณแบบ ยี่สิบปี ยี่สิบกว่าปีแล้วดิอืม ขนาดนั้นค่ะก็เจริญขึ้นเยอะมากแบบคนที่นี่ใช้รถไฟฟ้ากันเพียบเลยแบบทั้งจักรยานไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าแบบยี่ห้ออะไรเต็มไปหมด ก็นั่นแหละสนุกดีอย่างน้อยแบบมาเลที่นี่ก็ได้เห็นนิดๆหน่อยๆก็ยังดี อืม อืม อืมอร่อยนะเนี่ย อืมอร่อยอะ อืมมันเป็นหูหมูหรือหนังหมู something มันมีแบบกรุบๆแล้วแบบ รสชาติเผ็ดๆนัวๆอืมอร่อยอะ อืมมันมีเนื้อนิดนึงอืมอร่อยอืม โหวตโหวตอันนี้อร่อย อืม อืม ดีอะ อร่อย อ๋อแล้วก็อีกอย่าง มาที่นี่คือ ใช้จ่ายง่ายมากนะคะ ลิงก์ Travel Card หรือว่าบัตรเครดิตแบบ Alipay อะไรเงี้ย ก็จ่ายได้ทุกที่เลย มันเป็นสแกนเหมือนเราสแกนจ่ายที่บ้านเราอะ ก็ง่ายๆ ทีนี้ต่อนะคะ เป็นเจลลี่รูปไอ้ตลกนี่ <laughs> อืม ก็เป็นเยลลี่บุกทั่วไป แต่ว่าไม่ค่อยหวานมากดีอยู่ รสเคียวโฮเกรต อืม ได้อยู่ แต่ไม่ได้ว้าวเท่านี้ อันนี้รสอะชอบนัว อุ๊ย มีเจอตัว secret ด้วย ใช่ปะ เนี่ยทั้งถุงมันเป็นสีม่วงหมดเลย แต่ว่ามีถุงนี้เป็นสีฟ้าอยู่ถุงเดียว ตัว secret หรือเปล่า เฮ้ย หรือเป็นของเล่น แถมของเล่นด้วยเหรอ คนที่นี่ชอบจุ่มเกิน นี่คือของกินหรือ ของตั้งโชว์ น่าจะกินไม่ได้มั้ง <laughs> นี่ได้น้องคนนี้ น่ารักอยู่นะ ตลกดีอะ หน้ามันอ้วนอะ หน้ามันมูด้วยอะ <laughs> น่ารักดี เอาไปทำอะไรอะ ตั้งโชว์เหรอ <laughs> ตลกดี มัวแต่เล่นลืมปิดคลิปเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ เป็นคลิปแบบมาจีนเลเวอร์สั้นๆเนาะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์เพราะว่า เอ่อ สายการบินเนี่ยเขาก็บิน route ที่ไปแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างงี้ด้วย เผื่อใครอยากได้เป็นไอเดียว่าเลโอเวอร์ที่นี่เป็นยังไง ได้ทำอะไรบ้าง โรงแรมอะไรเป็นยังไงนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อาจจะพาไปเที่ยวหรือยังไม่แน่ใจว่าจะไปไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฟังไปแล้ว บ๊ายบาย